โอเคครับทุกคนก็สวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้คุณอยู่กับผมช่องตัวโกง Channel กันอีกเช่นเคยนะโอเคนะทุกคนวันนี้เราจะมาเล่น carry กันนะครับซึ่ง carry ที่ผมจะมาเล่นในวันนี้เนี่ยก็ทุกคนก็น่าจะรู้อยู่นะครับนั่นก็คือ hayate นั่นเองนะครับโอเคนะคนอันนี้ผมก็ไม่รู้นะครับว่าจะสอน carry ยังไงดีนะคนเอาเป็นว่าผมจะมีกฎให้ทุกคนนะครับนั่นก็คือเล่นยังไงก็ได้นะครับให้สามารถอยู่คนเดียวได้นะคนก็คือแบบว่ายืนเลนคนเดียวนะครับกดเลนได้ก็ดีนะครับกดไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะแต่ขอแบบยืนเลนคนเดียวได้โดยไม่มีปัญหาและไม่เป็นภาระแก่เพื่อนนะทุกคนถ้าเราสามารถทำแบบนี้ได้เนี่ยทีมเราจะเล่นสบายนะครับทุกคนลองนึกภาพนะว่าถ้าเกิดว่าเราเล่น carry แล้วเราสามารถยืนได้และเพื่อนไม่ต้องห่วงเราเนี่ยคือเพื่อนจะสามารถไปเดินเกมทำอย่างอื่นได้เยอะแยะเลยนะครับไม่ต้องมาพะวงว่าcarry เราจะไหวไหมอะไรอย่างงี้นะถ้าเกิดว่าเราทำตรงนี้ได้นะทีมเราก็จะเล่นสบายค่อนข้างมากนะทุกคนกฎเหล็กง่ายๆนะครับนั่นก็คือยืนเลนคนเดียวได้สบายและไม่ต้องเป็นภาระให้ทีมนะอันนี้ก็มาดักสลิมนิดนึงนะทุกคน โอเคผมจะเป็นคนเล่นสไตล์ carry แบบดุดันนิดนึงนะ <laughs> คือแบบว่าไม่ค่อยชอบเล่น safe นะครับชอบแบบว่าออกมายืนคุมหญ้าคุมอะไรอย่างนี้นะครับแต่ว่าการจะเล่นแบบผมเนี่ยก็ต้องดู map ดีๆด้วยนะคนอย่างเช่นตรงตอนนี้เนี่ย roam กับ mage เขาเนี่ยอยู่ตรงกลางนะทุกคน <coughs> แล้วป่าเขาก็จบบนนะเพราะว่าเมื่อกี้ผมเห็น creep เล็กเนี่ยยังไม่ได้โดนฟาร์มนะแสดงว่าเขาจบบนนะครับ อันนี้ผมก็รู้นะว่าเขาจบบนก็เลยรอ safe ดีกว่าแต่ว่าหยานเขาโผล่กลางนะยังไม่ได้ฟาร์มเลสเลยนะ ตอนแรกว่าจะเข้าเลสนะทุกคนแต่ว่าเดี๋ยวไปเติมเพื่อนดีกว่านะน่าจะคุ้มกว่า ตอนนี้ยุยก็ครึ่งหลอดแล้วนะครับ เก็บ skill 2ไว้นะตอนนี้ จริงๆถ้าผมใช้ skill 2จังหวะนี้น่าจะได้ยุยด้วยนะทุกคนแต่ว่าผมเป็นคนที่แบบ ยังไงดีอะ ช่างมันแล้วกันนะตอนนี้ก็เพื่อนก็เก็บไป1แล้วนะ ยังไงจังหวะนี้หลบนะครับ ไอตัวใหม่เนี่ย skill ที่เขาทุบพื้นเนี่ยมันจะ stun ด้วยนะทุกคนเพราะฉะนั้นก็หลบด้วยนะครับ จังหวะนี้ก็มาเติมเพื่อนมา gank เพื่อนนะได้ไป1 kill นะครับแล้วก็1 assist ค่อนข้างคุ้มเลยนะครับ โอเคอันนี้เราก็ไม่ต้องกลับบ้านนะทุกคนเพราะว่าเก็บเลือดหลังป้อมเนี่ย2อันเนี่ยก็เต็มแล้วนะครับเลือดเรานะในช่วงต้นเกม อันนี้เราก็เดินมาเลยนะครับถ้า roam เขาไม่โผล่ map เนี่ยเมื่อกี้ผมก็น่าจะอ้อมนะแต่อันนี้เขาโผล่แล้วก็ไม่ต้องอ้อมนะครับ พยายาม poke เลือดฝั่งนู้นให้มากที่สุดนะทุกคน มังกรขึ้นอยู่นะครับอันนี้เรารอแบบว่าคอยมอง map ด้วยนะว่าเพื่อนแบบจะเอามังกรไหมอะไรอย่างงี้นะตอนนี้ก็แบบว่านึกว่านาคอสจะเอานะทุกคนก็เลยมารอนะ แต่ผมนะเป็น carry สไตล์ดุดันนะทุกคนไม่ชอบเล่นแบบว่า safe ในบ้านนะผมก็พูดไปแล้วนี่หว่า อันจังหวะนี้สลิมเขาเคลียร์ก่อนเรานะทุกคนเขาก็เลยไปเติมก่อนเรานะ แต่ว่าเพื่อนเราเล่นสวยกว่านะครับช็อตนี้โอเคได้มังกรละนาคอสค่อนข้างเล่นเก่งเลยนะทุกคนเกมนี้ โหดจัด อันนี้ผมก็มาช่วยเพื่อนตีมังกรนะครับแล้วก็ถือโอกาสตรงนี้เคลียร์ wave ไวเลยนะ โอเคแต่เหมือนจะเอานกดีกว่านะทุกคน ตูม <laughs> สลิมแม่ง <laughs> ดูมันทำกับเราทุกคน กดเลือดกดเลือด ใครที่เล่น carry เนี่ยก็แนะนำว่าอย่าเล่นห้าวมากนะทุกคนก็เล่นพยายามเล่น safe ๆรอของนะครับแต่ว่าผมเป็นคนเล่นที่แบบชอบห้าวไงเอ้ยแก๊กดึงสวยนะช็อตนี้ ยิงไปพอ stack เต็มก็ ulti เลยนะทุกคนมันจะลำแรงนะ ลอยครับ แอนเน่เนี่ยมันแพ้ hayate แล้วนะทุกคน แบบว่าเป็น roam ที่แบบว่า แบบเกาะเยอะแต่ว่า hayate มันยิงแบบทะลุนะทุกคนมันยิง damage จริงนะ แต่ก็อย่าประมาทนะครับทุกคนเพราะว่าCC แอนเน่เนี่ยค่อนข้างแน่นนะ ตอนนี้ก็ไปยืนกดไม่ให้สลิมได้ creep นะครับนี่ไปยืนแบบคุมตรงขวาไว้นะเพราะว่าแก๊กเขาก็โซนข้างล่างมาให้เรานะถ้าเกิดว่ามีใครวิ่งมา gank เราเนี่ยเราจะได้ออกทันนะทุกคน โอเคจังหวะนี้ก็ เวทป่าเข้ามาหนึ่งตัวนะครับ creep เล็ก creep น้อยอะไรเนี่ยถ้าเราตัดได้ก็ตัดเลยนะทุกคนแต่ถ้าป่าฝั่งเราก็อย่าไปตัดเยอะนะครับเดี๋ยวป่าเราจนนะ จังหวะนี้ผมนึกว่าแก๊กจะเล่นนะโอ้โหถ้าเล่นนี่น่าจะได้ kill อยู่นะครับ แต่ก็ไม่เป็นไรนะจังหวะนี้เหมือนจะมีประเด็นหรือเปล่าระวังหอกสลิมดีๆนะครับโอ้ยแก๊กดึงพลาดนะ คิกซี่เขามารอเติมอยู่นะช็อตนี้ โอเค โอ้โหคิกซี่จ่าย skill แบบว่าค่อนข้างมากเลยนะ คิกซี่เขากะว่าจะกดเลือดฝั่งนู้นครับอ้าว offlane มาเติมนะฝั่งนู้น หลบไม่ทันนะครับหลบ ยิงยิงลำ ไอ้ลำช็อตนี้เนี่ยโดนหอกสลิมพอดีเลยนะคนเสียจัดเลยเดี๋ยวผมข้ามไปตอนเกิดเลยแล้วกันนะครับไปโอเคตอนนี้เราก็เสียชีวิตแล้วก็เพิ่งเกิดนะครับอันนี้นะเขาก็ไม่ได้มาฟาร์มตัวนี้นะผมก็เลยตัดเลยนะครับ ถ้าป่าไม่สนอะไรเราก็ตัดเลยนะทุกคนมันจะได้ไม่เสียทรัพยากรฟรีๆนะ ช็อตนี้ก็เหมือนลมกับ mage จะอยู่ตรงกลางนะครับเราก็เคลียร์ไม่ต้องระวังอะไรนะ อ้าว mage หายนี่หว่า โอเคอันนี้เราก็ นี่นะครับผมก็เป็น carry ชอบกดเลนนะทุกคนอันนี้เขาก็โผล่กลางค่อนข้างเยอะนะ ยิงยิง โผล่กลางเยอะเลยแหละเดี๋ยวช็อตนี้ผมมาดักเลยนะ อันนี้เขาเล่นกลางกันอยู่นะเราก็ไม่ต้องกลัวว่าใครจะมา gank เรานะทุกคน อันนี้ผมมาดักสลิมนะสลิมน่าจะฟาร์ม creep ตัวเล็กอยู่นะครับ น่าจะใช่ใช่จริงด้วย แล้วก็ยิงยิงยิงโอ้ยสลิมโดดไปตรงนั้นนะ ลำเลย flicker สลิมเขาก็ flicker เหมือนกันนะช็อตนี้ ก็แบบว่าเกือบจะเป็นช็อต solo kill แล้วนะเอ้ยคิกซี่มาพอดีเลยนะครับ ยังไงคิกซี่เพื่อน flick ยก skill เรียบร้อยครับตายสวยนะช็อตนี้ เราแบบว่าเราเล่นสลิมเกือบตายแล้วเราก็แบบว่ากลับบ้านแล้วเพื่อนก็มา gank สวยนะช็อตนี้อันนี้คิกซี่เขาอยู่บนนะผมก็เลยให้คิกซี่เนี่ยเคลียร์บนเลยนะผมก็มารับกลางให้เพื่อนนะ เผื่อได้กลางด้วยนะครับเพราะว่าฝั่งนู้นเขาตายสองแล้วก็โผล่ล่างด้วยนะเมื่อกี้นี้ ได้ไหม อันนี้ผมน่าจะรอตีอยู่นะ ยุยมาเคลียร์อยู่นะครับช็อตนี้ ยิงไม่สนคนยิงหมดไม่สนลูกใคร <laughs> โอเคจังหวะนี้ก็อยู่เคลียร์อีก wave เลยนะครับเพราะว่า ไหนๆเราก็อยู่ตรงนี้แล้วนะให้คิกซี่เคลียร์บนให้เราเลยนะครับ ระวัง skill ยุยดีๆนะทุกคน อันนี้ยุยเขาผลักเราออกนะผมก็บอกเพื่อนให้ถอยเลยแต่ว่าแก๊กไม่น่าจะถอยทันนะครับ เรียบร้อย รีเลย คิกซี่ระวังโดนปิดนะเพื่อนข้างบนฝึก อันนี้ mage หิวเราไปหน่อยนะทุกคนนี่เรียบร้อยโดนนาคอสลำ <laughs> mage ฝั่งนู้นเขาหิวเราไปนิดนึงนะครับถ้าเขาแบบว่าเล่นแบบใจเย็นนิดนึงเขาก็อาจจะไม่โดนนาคอสก็ได้นะครับ โอเคนี่เราก็มา reset ก็รีบกลับเลนเลยนะทุกคนเพราะว่าคิกซี่เขาจะกลับเลนแล้วนะครับ ไปถ้าเกิดว่าไม่มีอะไรเนี่ยเราก็กลับไปฟาร์ม creep เลนของเราต่อนะอันนี้เหมือนนาคอสเขาจะเอามังกรนะครับแล้วก็ไปช่วยนิดนึงนะครับ เพราะว่ามังกรเนี่ยก็อยู่ใกล้ๆกันเลนเรานะเราไม่ต้องแบบว่ารออะไรนะทุกคน โหช็อตนี้ โดนลำนะ มีแข็งอยู่นะช็อตนี้เลยรอดนะทุกคน อันนี้ก็โฟกัสมังกรนะ ได้ด้วยนะสวยเลย แล้วยังไงได้ฟรีผมได้ยิงฟรีนะช็อตนี้ยิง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  ยิงฟรียิงฟรี ยิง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 นะครับ หาจังหวะยิงเอานะทุกคน ลำสุดพอก โคตรสวยนะช็อตนี้ทุกคน อันนี้ก็ <laughs> ผมก็ไม่ได้ดูหรอกนะว่า skill อะไรใครหมดไปบ้างแต่ผมก็แค่คิดว่าเขาน่าจะใช้ skill เยอะไปแล้วนะทุกคนก็เลยแบบไม่ต้องกลัวว่าใครจะขัดนะ ลำไปเลยนะ ช็อตนี้ก็ถือว่าเป็นการตัดสินใจที่โคตรคุ้มเลยนะทุกคนแบบว่าเก็บ3มาได้นะ พิกซี่สมเลยสมชมเลย เขียนนะครับ ถ้าเราแบบว่า นี้ก่อนกลับอันนี้ป่าเขากับ roam แล้วก็ carry เขาตายนะทุกคน ก็เลยอาศัยจังหวะนี้มาเวทป่าเขานิดนึงนะครับ อันนี้โอ้ย flicker ไง อ้าวแถบหรือเปล่าอย่างนี้ ยิงอุ้ยยุยมานะถ้าไม่งั้นผมไล่ไขไปเรื่อยๆนะทุกคนโอเค เพื่อนดูสวยเรียบร้อยครับยุย <laughs> ถ้าเมื่อกี้ยุยไม่มานี่ผมอาจจะไล่คิวต่อเลยก็ได้นะแต่ก็ไม่เป็นไรนะอันนี้ก็เซตเคียวไว้ก่อนนะทุกคน จังหวะนี้ก็คือแบบว่าผมเนี่ยเริ่ม snowball แล้วนะครับฝั่งเรานี่เริ่มได้เปรียบแล้วนะ พอเริ่มได้เปรียบก็ถ้าเป็น hayate เนี่ยมันจะเป็น carry ที่สามารถ split lane ได้นะทุกคน แต่ช็อตนี้เหมือนเลนกลางเขาจะมีประเด็นนะครับก็ไปเติมเพื่อนสักนิดนึงนะ ยิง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 ไปเรื่อยๆนะ ปั๊บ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 ล่วงเลย <laughs> พยายามหาพื้นที่ยิงดีๆนะทุกคนที่ไม่โดน damage หรือว่าไม่โดนอะไรก็ตามทุกคน นี่ผมกลัวคนดักขวานะก็เลยเช็คนิดนึงนะ ช็อตนี้ก็โฟกัสป้อมไปเลยนะครับ ตีป้อมตีป้อมตีป้อมตีเข้าไปเรียบร้อย โอเค ได้บ้านมาแล้วเราก็ถอยไปหา object ไม่ก็ทำอะไรสักอย่างหนึ่งนะทุกคน โอเคเหมือนเพื่อนจะชวนตีมังกรนะครับตีคองนะแล้วก็ตีกับเพื่อนนะ อันนี้เราไม่ต้องกลัวว่าใครจะลานะครับเพราะว่าเขาอยู่บนเยอะเลยนะช็อตนี้นี่ก็ตีไปนะเขาก็อยู่บนเยอะนะครับเราก็ไม่ต้องกลัวอะไรนะ แต่ก็กลัวหน่อยก็ดีนะคนอ่านตีเลยละกัน เย้สวย อ้าวแดดติดคือ โอเคจังหวะนี้โอเมเขาก็อยู่เลนล่างนะครับเราก็ไม่จำเป็นต้องไปเคลียร์ creep ล่างนะคนเราก็กลับบนเลนเราเหมือนเดิมนะ นี่ก็ขากลับก็แวะฟาร์มสักนิดนึงนะครับเดี๋ยวจนนะ ก็ฟาร์มไป creep กลางเข้านะคนแวะหน่อยนะ เก็บเลือดก่อนเก็บยา จริงๆเนี่ยอยากจะเคลียร์อย่างทุกคนแต่ว่ารอ mage นิดนึงนะครับ ซ้ายมีคนดักอยู่นะทุกคนเราก็ไม่ต้องเข้ามากนะ ยังไงขายฟรีช็อตนี้หาเอ้ยเลนล่างยิง หมดเยอะอยู่นะครับ offlane ฝั่งนู้น ดึงสวยโอเมนอ้าวโอเมน <laughs> โอ้ต้องถอยนะ อย่าประมาทหยานนะทุกคนหยานเขาแรงนะ อันนี้ก็ flicker เลยนะครับ โอเค ยังไง ยังไง ผมไม่ยังไงยังไม่กลับอีก เฮ้ยเผื่อตัวใหม่มานะทุกคนดักไว้ก่อนโอเคเขาเลี้ยวขวาแล้วนะ ยังไงแก๊กเพื่อนโอ้ย อุ้ยโอ้โหนาคอสหายไปเลย <laughs> โอเคจังหวะนี้ก็ฝั่งนู้นเขาก็โลเยอะนะครับแล้วเขาก็ตาย3แล้วทุกคนเราก็อยู่ก่อนนะ ใช้ step เราหลบเอานะทุกคนอันนี้ก็มายิงป้อมฟรีนะ ยิงเข้าไปยิงเข้าไป แต่ว่า hayate มันเป็นฮีโร่ตีป้อมไม่ค่อยไวเหมือนตัวอื่นเท่าไหร่นะทุกคนถ้าเทียบกับ carry ตัวอื่นแล้วนะ โอเค นี่ก็ได้ barrack มา2ทางค่อนข้างคุ้มเลยนะครับ ช็อตนี้หยานจะลำนะเราต้องแบบว่าดู skill หยานดีๆนะครับอย่าประมาทนะ เพื่อนดูสวยนะช็อตนี้ ยิงฟรีไป ยิงไปยิง ยิงโอ้โห ถ้าผมตัดสินใจลำแต่ตอนแรกน่าจะได้อยู่นะทุกคนโอ้โหแบบตัดสินใจพลาดไปหน่อยนะช็อตนี้ แค่ก็ไม่เป็นไรนะทุกคนก็ตายไปแล้วเดี๋ยวเราตัดไปตอนเกิดแล้วกันเนาะไป โอเคทุกคนอันนี้เราก็ รีบไปเติมเพื่อนเลยนะอันนี้เราเพิ่งเกิดนะอุ้ยเพื่อนหนึ่งสวยนะช็อตนี้ ยิงยิงยิงโอ้อ้าวสลิมแหลมอย่างนี้เรียบร้อยครับเราก็ถึงเราจะเป็น carry เนี่ยแต่เราก็โฟกัส damage ที่ตัวให้ถูกต้องด้วยนะทุกคน เก็บ2อะ ช็อตนี้ผมรู้นะว่ามีคนวัดตรงนี้นะเรียบร้อยเอายุย แถมเนี่ยครับอย่างนี้เรียบร้อยช็อตนี้โอ้โหโคตรหล่อนะวัดคิวมา เป็นไง อันนี้เป็นการตัดสินใจที่แบบว่าโคตรแบบประสบการณ์เลยนะทุกคนคือผมรู้นะว่าจะไม่ต้องมีคน warp อยู่ตรงนี้นะเพราะว่า ถ้าเกิดว่าเขาบวกกันเสร็จเนี่ยเขายังไงเขาก็ต้อง warp กลับบ้านแล้วนะทุกคนเขาก็ไม่ warp ไกลหรอกเขาก็ warp แถวๆนี้แหละ อันนี้ก็ถือว่าชนะด้วยความตัดสินใจที่ค่อนข้างดีและรวดเร็วเลยนะครับ สงสัยดูเก็บงานมาเยอะนะ <laughs> โอเคครับทุกคนก็เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับคลิปนี้นะอันนี้ก็เห็นคนขอ carry มาเยอะนะก็เลยว่าลงสักหน่อยนะทุกคน โอเคก็จะประมาณนี้เนาะสำหรับคลิปนี้นะครับก็ อาจจะไม่ได้สอนอะไรมากนะทุกคนก็ดูเป็นแนวทางเอาแล้วกันนะครับนะ41 ดาวแล้วเย่ใกล้ขึ้น supreme แล้วตอนนี้ก็พยายามอยู่นะครับทุกคนนะแค่ไปทุกคนไว้เจอคลิปหน้านะครับใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้กันด้วยนะทุกคนจะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้นะทุกคนและไว้เจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับบาย